สวัสดีครับผมแจ็ค คำพ้อครับ จากทีมงาน ครับผม จากทีมงานคำพ้อมิวสิกครับ ผมมาเบิ่งมื้อนี้ มาเบิ่งโครงการใหญ่ โครงการใหญ่ว่าสิเฮ็ด เขาเฮ็ดรถแห่มาแล้ว แต่ผมบ่อยากเฮ็ด ผมว่ารถแห่คนเฮ็ดหลายแล้ว ผมก็เลยว่าสิมาซื้อเครื่องบินครับ ซื้อเครื่องบิน สิไปเฮ็ดเครื่องบินแห่ หม่องจุดนี้นี่ หม่องช่องลมมันนี่ หม่องช่องลมมันนี่ เบิ่งดีๆ เบิ่งเด้อ ตากล้องเด้อ โอ้ ไม่ชอบนะ นี่เบิ่งหม่องนี้เด้อ คือผมนี่ใส่ฮอนนะครับนี่ ใส่ฮอน ใส่ฮอนสองข้าง ใส่ฮอน หม่องกลางนี่ผมใส่ตู้แขนครับ นี่หม่องกลางนี่ใส่ตู้แขน เครื่องปั่นนี่ผมการันตีไว้ว่าประมาณ 30 เครื่อง ว่าจะใส่เครื่องปั่น ข้างหน้าตู้เบสนี่ว่าใส่ 32 ใบ บ่พอดอก ผมบ่พอดอก ผมจะใส่เพิ่มอีกอยู่ข้างหลัง ใส่ นักดนตรีผมเบิ่งเอา ผมตอนนี้นักดนตรีก็เบิ่งสภาพนักดนตรีนี่ นี่อึดอยากจังซี่ล่ะ แต่ว่าผมมีเงินน่ะ ผมมีเงินซื้อ ผมมีเงินซื้อเครื่องบินไปเฮ็ดเครื่องบินแห่ จั่งใดก็ติดต่อผมมาเด้อ แจ็ค คำพ้อครับ